สวัสดีครับ พบช่องลุงเดียร์นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม <laughs> พอดีได้ปล่อยดีๆ นะครับผม ลุงเดียร์มัวแต่ล้างรถทำนู่นทำนี่ครับผม เลยมืด ทีแรกกะว่าจะไม่ปล่อยครับ <laughs> มันโวยวาย <laughs> มันเริ่มถึงเวลา ดูดูดูครับ สงสารอีกก็เลยปล่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเลยครับ มืด ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาวิ่งเล่นกับเสี่ยโด้สักพัก ดีดี มานี่มา ดีดี มาเล่นที่สว่างนี่มาเร็วมา เสี่ยโด้ด้วยมา มาโด้มา เสี่ย ยังอีก ยังมาเร็วมา มาเร็วมา มาเล่นนี่มาเร็ว มา เออ เออก่อน เออก่อน เออ <laughs> มาเล่นนี่มาเร็วมา เออ อย่าดื้อน้อง อย่าดื้อ เออ มาเล่นกันตรงนี้มา เออยัง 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 เออ เล่นที่สว่างพอมา ไม่เล่นแล้วทุ่งนาไป ป่านนี้แล้ว เสี่ยมาเล่นกับน้องนี่มาเร็ว มา เออ มาเล่นกับน้องมา มาเร็วมา เออ ดีดีพูดหายนะ ดีดีก็พูดไม่ยาก แต่บางทีสุดๆ เหมือนกัน ถ้าไปเจอสาวแบ้น้อยสองตัวหลายกัน โอ้ย สุดยอด เรียกไม่หยุดเลยครับ ผ่อนคลายก็มั่งครับ พอดีลุงเดียร์มัวแต่ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็หลับไปพัก อากาศมันร้อนก็เลยไม่ได้ปล่อยครับ มาดีๆ มา ลองปล่อยแล้วครับ แต่ปล่อยไม่ได้ ซนเกิน เออเสี่ยเล่นกับน้องอยู่นี่มั้ง <laughs> ให้เขาผ่อนคลายบ้างครับ ใจจริงอยากปล่อยนะครับผม แต่ว่ามีกำแพงรั้วรอบขอบชิด แต่ปล่อยน้องไม่ได้ครับ เพราะว่าน้องกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย ถึงอันตรายครับ ปล่อยไม่ได้เลย ก็ยังเด็กกันนะ ลำไส้อะไรก็ยังไม่ค่อยดีกันครับผม อันตราย เดเด้ มาเร็ว มา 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 เดเด้ น้องมาเร็วมา เดเด้ ไม่ไปนะ ทุ่งนาไม่ไป มาเร็วมา ไปแล้ว ถ้างั้นไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว มาเร็วมา เดเด้ เสี่ยโด้พาวิ่งไปทุ่งนาแล้ว ไม่ต้องไปนะ ไม่ตามเสี่ยโด้นะ อุบล ฝั่งพระอาทิตย์ตกครับผม ฝั่งที่ว่าเห็นสีท้องฟ้าออกสีแดงๆ ม่วงชมพู เป็นฝั่งอุบลครับฝั่งนั้น ก็ว่าดวงอาทิตย์ตกทางนั้นไหม ลุงเดียร์จำไม่ผิดนะ คืนนี้เงียบครับ เหลือกันอยู่สามคน ลุงเดียร์ ป้านาง บ่าวตูน ส่วนป้าวันไปกับพ่อเอกแม่น้อยนะครับ ไปกับน้องอุ๋งอิ๋ง ไปกับน้องอุ๋งอิ๋งไปขอนแก่นครับผม คืนนี้น้องมีงานที่ขอนแก่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ก็ FC ที่อยู่ใกล้ๆ ก็ไปดูไปชมกันได้ครับผม ส่วนเรากับทีมหลังบ้านก็อยู่ดูแลบ้านให้ครับผม ปกติเหมือนเดิม จากคนหลายๆ คนก่อนเริ่มงาน จนเสร็จงานบุญ 12 13 14 15 ก็ยังมีคนอีกเยอะแยะ ทั้ง EXO ทั้ง FC ทั้งอะไรนะครับ มาวันนี้เงียบเลยครับ แต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับวันนี้มีมาสองเจ้า สามเจ้า FC แวะเวียนมาถ่ายรูปถ่ายไรนะครับผม แวะเวียนมาชมมาเห็นบ้านน้อง ถึงไม่เจอน้องเขาก็ดีใจครับผม ส่วนไอ้หมูอยู่กับแม่ก็ครับหมูอ้วน หมูอ้วนแม่ก็ไม่ให้ลง <laughs> กักบริเวณ <laughs> เพราะถ้าลงก็คือ หนัก ดีๆก็ สุดอยู่แล้วครับ บวกกับหมูเข้าไปอีก หนึ่งหน่อแล้วก็หนักเข้าไปเลยครับ ไม่ตัน ใช่ไหมน้อง <laughs> เดี๋ยวปล่อยก็สักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ให้เขากินข้าวครับนอน <laughs> จิ้งหรีดครับ <laughs> จิ้งหรีดเหรอ <laughs> จิ้งหรีดโดดใส่ <laughs> ตกใจ เสียมาเล่นกับน้องมั่งนะ เล่นกับน้องมั่งไป เดี๋ยวก่อนกินข้าวกัน ไม่เอาครับเสียเล่นได้สักแป๊บครับ วิ่งเล่นกับน้องสักแป๊บพอว่าเผลอปุ๊บก็นู่นเลยครับพาวิ่งไปเส้นบ้านเด็กก็นั่นเลยครับ เผลอไม่ได้เสียไปน้องไป เดินมาหน้าบ้านมา ไม่ไปเลยตรงหน้าไปมืด เดินมา เร็ว ไปแล้วเสีย นี่บรรยากาศรอบค่ำ มาดีๆมาเลยมา มาดีๆมา ดีๆ มามามาเร็วมา ดีๆ มืดแล้วนะ เล่นสักรอบพอ ดูครับ ตัวไม่ใช่น้อย น้องดูกรงมั่ง กรงใหญ่กันนั้นมันจะเบียดทำไม ดูตัวเองบ้าง <laughs> เดี๋ยวกินข้าวนะ นี่เสีย ไม่นัดเด็กนะคืนนี้นะ อยู่บ้าน เอาหมูกินข้าวเหรอ อ๋อหมูกินก่อนเลย นะ อ๋อ เอาครับ เดี๋ยวของดีๆ ครับทีนี้ เอาครับ นี่ของดีๆ เอา กิน เออ กิน <laughs> กินเร็ว กิน กินเร็ว กิน กินเร็ว เอาเร็ว กินให้หมด เออ ครับผม นี่ของเสี่ย <laughs> ของเสี่ยมีเนื้อปลาทูขยำ มีแมงจอนคั่ว <laughs> มีแกงส้ม แกงเหลืองปักษ์ใต้ <laughs> กินเป็นกันเสี่ยนะ แกงส้ม <laughs> มา ถุงนวด จอบ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียร์ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ทีมหลังบ้าน แล้วก็ติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม เสร็จสรรพเด็กๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม ดีดีโวยวาย สงสัยยังไม่อิ่มครับ